สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะน่าจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ในการสัมภาษณ์งานขายงานหนึ่งนะคะ ซึ่งโดยหลักแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะขายในเรื่องของผลิตภัณฑ์ธนาคารใช่ไหมคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าในเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ รายได้ก็ค่อนข้างจะไม่แน่นอนนะคะ แล้วก็น้อยลงกว่าเดิมค่อนข้างเยอะ เราก็เลยมีความคิดว่าอยากจะเพิ่มรายได้ของเรานะคะ โดยการไปทำงานอีกงานหนึ่งนะคะ เป็นงานการขายเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคนละอย่าง คนละผลิตภัณฑ์ เราก็คิดว่าจะเป็นการนำเอาเรื่องของทักษะที่เรามีมาหลายปีเนี่ยนะคะ ในงานขายเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับมันได้นะคะ ก็คือเราเห็นงานงานหนึ่งนะคะ ใน Facebook เขาประกาศรับสมัครเจ้าหน้าที่ขายทางด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะ แล้วเราก็เห็นว่ามันไม่ได้ไกลจากบ้านเราเท่าไหร่ ก็คือเดินทางสะดวกนะคะ ใช้รถไฟฟ้าใต้ดินก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยลองไปดูนะคะ คือบริษัทนี้เนี่ย มันจะอยู่ในห้างห้างหนึ่งนะคะ บนถนนรัชดา และทีนี้เราก็เข้าไป แล้วก็เราเป็นมนุษย์ประเภทว่ามนุษย์ก่อนเวลาค่ะ ไม่ใช่ on time นะคะ before time เราจะเรียกตัวเองว่ามนุษย์ before time นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเหมือนกับหลายๆคนทราบดีนะคะ ว่าการจราจรในกรุงเทพเนี่ย มันย่ำแย่ขนาดไหนนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรานัดกับใคร หรือบริษัทหรือว่าเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย ที่มันค่อนข้างจะมีความจำเป็นต้องตรงต่อเวลานะคะ เราก็จะเลือกที่จะไปก่อนเวลา แล้วก็อาจจะไปรอสักครึ่งชั่วโมง หรือชั่วโมงนึงอันเนี้ยเราไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราคิดว่านั่นมันก็เป็นในห้างเนอะ แล้วก็เราก็อาจจะเดินดูของฆ่าเวลาไปได้ หรือว่าเดินสำรวจพื้นที่ เผื่อว่าเราจะต้องมาเริ่มงานนะคะ ในอีกไม่กี่วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เข้าไปแล้วทีนี้เขาก็ให้เรากรอกใช่ไหมคะ ตามขั้นตอนการสมัครงานโดยปกติ เขาก็ให้เรากรอกแล้วก็รออยู่สักพักหนึ่ง แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามานะคะอ๋อลืมบอกไปนิดนึงว่าไอ้บริษัทเนี้ยมันจะอยู่มุมมุมหนึ่งของห้างห้างนั้นประมาณชั้น3อะนะคะ แล้วก็จะเป็นลักษณะว่าเหมือนห้องกระจกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีป้ายเล็กๆป้ายหนึ่งนะคะ แล้วก็มีคนประมาณ 3-4 คนมั้งคะ นั่งอยู่นะคะ หลังจากนั้นเขาก็ ให้เราไปสัมภาษณ์กับผู้ชายคนนั้น เราคาดว่าจะเป็น เจ้าของบริษัทนะคะ เขาก็ดูใน ประวัติของเราที่เรากรอกข้อมูลมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็บอกว่า เนี่ย คุณเรียนมาทางด้านนี้ และอายุคุณก็ ไม่น้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย คุณน่าจะต้อง ทำงานที่เหมือนกับว่ามั่นคงแล้วนะ อาจจะเป็นระดับผู้จัดการ อะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งเราก็อึ้งนิดหนึ่งเนาะ เหมือนกับว่าความคิดเขาอะค่ะ นึกออกไหม เข้าใจไหมว่า มันเหมือนกับแคบมากอะ เป็นกรอบมากๆเลย ว่าแบบคุณเรียนจบมาด้านนี้ คุณจะต้องทำงาน ด้านนี้เท่านั้น แล้วคุณก็จะต้องเหมือนกับว่า ค่อนข้างโลกสวยนะคะ แบบ ชีวิต เดินไปด้วยกลีบกุหลาบ อะไรเงี้ย ต้องอยู่ในระดับนี้แล้วนะ แล้วก็ทำหน้าฉงนสนเท่สงสัย เอ๊ะ ทำไมคุณถึงยังมาสมัครเป็น พนักงานขายอยู่เลยล่ะ เราก็ อึ้งนะคะ แต่ว่าเราก็สงวนท่าทีเนาะ เพราะมันเป็นการสัมภาษณ์ เราก็เลยบอกเขาว่า พอดีว่า เปลี่ยนสายงานมาสักพักแล้ว 5-6 ปีแล้วอะค่ะ แล้วก็ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย มีทักษะในการขายพอสมควร เพราะว่าเราก็ มีประสบการณ์ทั้งในเรื่องขายเป็น telesales นะคะ แล้วก็ มีการไปออก นอกสถานที่ด้วยนะคะ ไปเจอลูกค้าด้วยตนเองนะคะ ไปพบลูกค้าเองนะคะ แล้วก็ไปกับทีมงานด้วย ไปออกบูธอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามที่ เพื่อนๆอาจจะเห็นทั่วไปนะคะ ไม่ว่าจะในห้างนะคะ เราเคยไปออกที่ ศูนย์ประชุม Impact ด้วยนะคะ แล้วก็ เมืองทอง Impact เมืองทองนะคะ แล้วก็ ที่ไบเทค คือที่ไบเทคเนี่ยเราชอบมากในการเดินทาง เพราะว่าที่ทำงานเก่าเราเนี่ยจะอยู่ ติดรถไฟฟ้าเลยนะคะ แล้วก็ เรากับทีมงานหัวหน้างานก็ นั่งรถไฟฟ้าแล้วก็ไปถึงไบเทค แล้วก็เขาจะมีทางเดินเชื่อมเข้าไปในไบเทคได้เลย ซึ่งสะดวกมากนะคะ แล้วก็ที่ Impact ก็ ไปกับทีมงานไปกับรถทีมงานก็ แล้ว เพื่อนๆที่ไปด้วยกันเนี่ยค่อนข้างจะ ทำงานเข้าหากันได้ดีอะค่ะ คือทำงานเป็นทีมไปกันก็ประมาณ 3-4 คนอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนไปที่ Impact เมืองทองเนี่ยหัวหน้างานไม่ได้ไปด้วยนะคะ เราก็ไปกันเองอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าทุกคนก็เหมือนแบบ เข้าขากันดีอะค่ะ ซึ่งก็ การทำงานก็จะ เสร็จ อย่างรวดเร็วนะคะ คือประสบ ความสำเร็จ ในการนำเสนอ แต่โอเคจะขายได้หรือขายไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือได้ไปโปรโมทนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ แล้วก็ได้ไป เดินทัวร์พบปะผู้คนนะคะ ซึ่ง เราคิดว่าเป็นประสบการณ์ที่ น่าจดจำทีเดียวนะคะ โอเคค่ะ ถ้ายังไงก็ขอฝากเรื่องประสบการณ์เล็กๆน้อยๆสำหรับ เซลล์ธรรมดาๆคนหนึ่งไว้อะนะคะ ยังไงถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจงานด้านนี้นะคะ อาจจะ คอมเมนต์เข้ามาสอบถาม เราได้อะนะคะ เรายินดีจะตอบ ทุกคำถามเลยค่ะ ถ้ายังไงขอบคุณมากนะคะ